สำนักงานชลประทานที่ สิบหก จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทาน ครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบ นาฬิกา
ชลประทานตั้งปณิธานเดียวกัน
สำนักงานชลประทานที่สิบหก จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทาน
ด้วยการยึดมั่นในแนวทางเจ็ดประกา ร เพื่อสร้างความพึงพอใจสร้างงานให้ประชาชนคนไทยยั่งยื
ครบรอบปีที่หนึ่งร้อยสิบเก้า โดยมีนายอนุชายังตรง ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรม รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่
น ข้อหนึ่งจะดำรงรัฐะตามโครงการพระราชดำริให้สำเร็จราบรื่
สิบหก พร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีสงฆ์
น สองปรับแผนและงบประมาณให้กลมกลืนตามระเบียบระบบครบถ้วนทุกเงื่อนไข
ณอาคารอเนกประสงค์สำนักงานชลประทานที่สิบหก จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ได้จัดพิธีทางศาสนาอิสลาม พร้อมนี้ได้มอบงบประมาณสนับสนุนจำนวนหนึ่งหมื่นบาท
ข้อสามจะติดตามและพัฒนาทุกกิจกรรมให้รุดหน้าบรรลุเป้าที่วางไว้
เพื่อการกุศลให้กับมัสยิดควนลัง ไว้ใช้ในกิจกรรมทางศาสนา และกิจกรรมบริจาคโลหิต
สี่จะบูรณาการสร้างเครือข่ายบริหารจัดการความคล่องตัวทุกโครงกา
โดยมีข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ได้ร่วมบริจาคโลหิตให้กับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่
ร
สิบสอง
ข้อห้าพร้อมจับมือประชาชนทั่วทุกแห่งทุกคนเพื่อร่วมกันสานฝัน
สภากาชาดไทยจังหวัดสงขลา เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤตต่อไป
ให้อยู่ดีกินดีทุกวี่วันเสริมส่งบริการเทคโนโลยีในข้อที่หก ข้อสุดท้ายคือพัฒนาองค์กรเพื่อลด